ฉันถึงบอกไงชูลี่อย่าทำให้ทุกคนเสียเวลาเลยไปเก็บเข้าของของเธอซะะัไปแล้วไปทำงานธนาคารดีกว่าแม่รองบอก็อาจารย์เจ้าชวนไม่ใช่คนแบบนั้นนะถ้าคุณจะใช้เหตุผลนี้ไล่ฉันออกแล้วก็ฉันไม่ยอมเธอไม่ยอมแล้วจะทำยังไงเธอไม่ยอมแล้วเจ้าชวนจะมาทำตามบสัญญาให้เลยยังไงฮะเออไม่ได้รบกวนใช่ไหมครับอาจารย์เจ้าชวนสัญญาผมเร็นแล้วนี่ครับอ๋อคะ่ะ ต่อไปไมีเรื่องอะไรต้องการติดต่อผมแล้วก็คุณได้ชูริติดต่อผมแล้วกันนะครับค่ะลำกกบากอาจารย์โจชูน,จชนที่ต้องเดินทางมานะคะผมขอตัวนะครับรีบไปส่งอาจารย์เจ้าชวนสิ <c oughs> อาจารย์โจชวนรู้สึกดีขึ้นหรือยังคะผมถึงหยวนเยี่ยด้วยตัวเองคุณว่าไงเ่ะ <c oughs> ดีแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่เอาสัญญามาส่งให้ไม่อย่างนั้นฉันอาจจะโดนไล่ออกแล้วอะพูดแบบนี้ผมถือเป็นผู้มีพระคุณของคุณนะสิแน่นอนสิคะตอนบ่ายผมส่งต้นฉบับให้ขอบคุณค่ะพอเห็นข้อความที่เธอส่งมาเมื่อคืนแก้ปัญหาได้หรือยัง ดีที่อาจารย์โจชวนช่วยไว้ตอนนี้ฉันเปลี่ยนชื่อให้เขาแล้วยอดระุษองค์ชายชวนไม่ใช่คนเล่นใหญ่แต่เป็นผู้มีพระคุณ <c oughs> ไม่ใช่คนเล่นใหญ่เป็นผู้มีพระคุณเหรอ